ท่านช่วงนี้ฝนตกหนักนะครับและต้นไม้ที่เพื่อนปลูกมีปัญหาแบบนี้กันหรือเปล่า หรือว่าแบบนี้ หรืออาจจะเป็นแบบนี้ มันคือปัญหาจากเชื้อรานะครับที่มาประจำเลยช่วงหน้าฝน แล้วเกษตรออร์แกนิกอย่างเราจะแก้กันยังไงยุ่งยากไหม วิธีเป็นไงเดี๋ยวผมพาไปดูไปกันเลย ส่วนนี้นะครับเป็นส่วนของผักสลัดที่ผมปลูกในกล่องโฟมนะเป็นพวกผักคอสผัก green oak ผัก red oak นะครับ ไม่ได้ฉีดไตรโคเดอร์มาเลยมาเป็นน่าจะหนึ่งเดือนพอดีนะครับก็เดือนอาทิตย์ที่แล้วฝนตก หนักมากเลยดูนะครับมันจะเป็นเชื้อราเลยเชื้อราใบจุด
Okay.
แล้วมันจะเริ่มตามมาด้วยเชื้อรารากเน่าครับนี่ผมก็จะทำการผสมไตรโคเดอร์มาที่ผมจะผสมนี่แหละ ฉีดชุดนี้แล้วเราจะมาดูผลกันว่ามันจะรอดไหมถ้าเราไม่ป้องกันเชื้อรานะครับปล่อยไว้อย่างนี้มันจะลามทั้งสวนเลย แล้วก็จะตามมาด้วยเชื้อรารากเน่าแล้วก็ลามไปทั้งกล่องเหมือนกันนะนี่เลยครับยกตัวอย่างอย่างมะละกอฮอลแลนด์ต้นนี้ของผมเลยครับ หัวเชื้อไตรโคเดอร์มายี่ห้อนี้แหละครับที่ผมใช้เป็นประจำเขาวิจัยกันในแลบเลยนะเลยได้หัวเชื้อที่เข้มข้นไม่ใช่เคมีภัณฑ์นะครับผมจะทิ้งแหล่งสั่งซื้อไว้ใต้คอมเมนต์เลย มาถึงขั้นตอนการผสมครับไม่ได้ยากแต่พี่ๆอย่าไปรีบนะครับจะเริ่มไว้เลยก็ได้ยิ่งดีผสมเชื้อแล้วพักทิ้งไว้ก่อนนะครับสักครึ่งชั่วโมงมันจะได้พร้อมออกศึกนะครับ หรือจะผสมด่วนฉีดเลยก็ได้แต่เคยถามผู้รู้มาแล้วว่าทำอย่างนั้นอัตราการรอดของเชื้อมันจะต่ำมากเลย พักทิ้งไว้เถอะครับพี่ๆจะได้คุ้มเงินคุ้มประสิทธิภาพการใช้งานนะครับ นี่แหละครับหลังจากที่เราได้พักไปแล้วเห็นไหมครับว่าน้ำสีขาวๆตอนแรกเริ่มเป็นสีเขียวแล้วนะมันก็ชี้ชัดได้แล้วว่านี่คือเชื้อราไตรโคเดอร์มานะ หลังจากที่ผมเริ่มดีดกาแฟผมก็จะนำมันออกไปฉีดกันนะครับอัตราส่วนผสมดูที่ข้างห่อเลยนะจะฉีดมากก็ได้มันไม่ตายฉีดได้ทุกๆสามวันเลยแต่เรานี่แหละจะตายครับหมดตังค์โดยน้ำที่ผมใช้ทั้งตอนที่ผมพักหัวเชื้อและตอนที่เอามาผสมลงถังฉีดก็จะเป็นน้ำอะไรก็ได้นะครับไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องปรับ พี เอช ขอแค่ไม่เค็มไม่มีคลอรีนและก็ไม่ขุ่นจนหัวตันหัวฉีดให้พี่ๆชอกช้ำหัวใจกันนะและถ้าถามว่ามันเป็นอันตรายต่อคนและสัตว์ไหมตอบได้เลยว่าผมฉีดพ่นจนผมเลี้ยงเจ้าตัวเล็กมาจนป่านนี้มันยังไม่เห็นเป็นอะไรเลยแนะนำพี่ๆฉีดช่วงเย็นไปแล้วนะครับเพราะปากใบมันเปิดกักเก็บเชื้อราเข้าต้นได้ดีแถมยังไม่มีแสงแดดที่เป็นศัตรูตามธรรมชาติมาทำลายเชื้อราของเราด้วย เลยมะละกอลักษณะนี้นะครับมันก็เป็นเชื้อราดูนะครับผิวมันจะเป็นด่างๆตรงๆนี้ ไม่สวยนะแต่ผมก็พยายามฉีดป้องกันมาเรื่อยๆมันก็เบาลงแล้วมีบางลูกหายไปนะครับแต่ก็เริ่มกลับมาเป็นอีกแล้วอ่ะ งานนี้ก็ต้องฉีดซ้ำกันอีกทีนะครับ นี่เลยครับ ลักษณะต้นที่ดูสดชื่นและรับไตรโคเดอร์มาบ่อยๆนะ มันจะไม่มีเชื้อราเกิดเลย แต่ก็ก็ต้องดูโคนต้นดีๆเหมือนกันผมก็ต้องดูแลโคนต้น ให้เรียบร้อยเลย จะได้ไม่เกิดเชื้อราอีก เราจะได้ไม่ต้องป้องกันกันบ่อยนะ และที่ไออยู่ข้างหลังไม่ใช่ขาเป็ดนะครับ มันคือต้นใหญ่ที่ ผมก็เสียดายเหลือเกินไม่ยอมทิ้ง เพราะว่ามัน มันดกครับ สูงและเก็บยาก แต่ก็ยังจะใช้อยู่ พอๆกันหมดเลยครับ มาเป็นต้นมะพร้าวต้นตาลเลยครับคุณผู้ชม ลงรุ่นใหม่กันไป ขอบคุณครับ